โอ้โห ลั่นเหมือนกันครับ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยดักหงุยแล้วครับ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ กับดักฟ้าผ่าสี่หลังเหมือนเดิมครับ ก็มี เอฟ ซี กับเพื่อนๆคอมเมนต์ถามลุงเนตรมาทำไมใช้กับดักนิดเดียวสาเหตุก็เพราะว่าหมายดักหนูมันไม่มีครับลุงเนตรก็เลยใช้กับดักนิดเดียวจริงๆกับดักลุงเนตรมีเยอะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าครับวันนี้ลุงเนตรก็มาเย็นเลยนะครับ จะหาดักตามทางมัน ไม่ดักปากรูแล้วครับวันนี้ไม่หารู หาดักตามทางครับ ทางเลื่อมเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ รอยคุยก็มีโอ้โหทางลื่นเลยครับ แบบนี้ก็น่าได้ลุ้นครับแบบเนี้ย โอ้ ลุ้นไปครับ นู่น เดี๋ยวดักตรงนี้หลังครับ โอ้ทางลื่นเลยครับ วันนี้ลุงเนตรลองดักตามทางมาดู รอยคุยก็มีครับ ได้ไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ หนูบ้านลุงเนตรหายากสุดๆเลย ลุงเนตรก็ออกบ้านมาเย็นเลยวันนี้ จะพอเด็ดตำน้ำพริกไหม หมายสวยแล้วครับหมายนี้ครับ โอ้โหรูก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงเนตรหาดักตามทางครับ ลองดู เพราะว่ากับฟ้าผ่าเนี่ย ดักปากรูไม่ค่อยติดเลย ลุงเนตรดักตามทางเอาครับ โอ้โหนี่ก็รู้ครับ ขุยใหม่ๆเลยขี้ดำๆเลยครับเนี่ย โอ้ ขี้ใหม่ๆเลย อืมโอ้ทางมาไปนี่ครับ นี่ทางมาไปนี่นี่ เอาตัวนี้หลังดีกว่า โอ้ขี้ใหม่ๆเลยครับ เอาเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับ รอยลื่นเลยครับ ทางมันเดินนู่นครับ เรือกลับอีกสองหลัง หาที่ใส่สวยๆครับ ดักกลับสี่หลังครับ ถ้าได้ตัวถือว่าหมานเลยครับ โอ้ แสดงว่ามีคนมาดักแล้วครับเนี่ยนี่หมายไว้ครับเนี่ย ไม่รู้ครับหมานใครหมานมัน โอ้ รอยเดือนครับหญ้าเล็กๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ เอาตรงนี้หลังดีกว่า โอ้รอยสวยนะครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหม กับฟ้าผ่าดักง่ายครับ ไม่หนีบมือเหมือน กับวงเดือน กับวงเดือนอันตรายครับ <laughs> เหล็กหลังเดียวครับ โอ้โห เนี่ยครับดูทางครับ สวยเลย เลื่อมเลยครับเนี่ยทางลื่นเลยครับ แบบนี้มีโอกาส โอ้โอ้ ลั่นเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่ลั่นแต่ไม่ได้หนีบมือลุงเนตรหรอกแบบนี้ หลังไหนลั่นหลังนั้นหมานครับ อันตรายเหมือนกัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ลุงเนตรดักหนูเสร็จละลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวคืนนี้เรามายามหนูด้วยกันจะได้ตัวหรือเปล่าได้ไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับลุงเนตรกลับบ้านก่อนครับ ครับ ได้เวลาไปยามหนูแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันสิว่า คืนนี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ดักกับฟ้าผ่าสี่หลังเองครับ ดูหลังแรกกันครับ จะมาหรือเปล่า ลุงเนตรออกบ้านมาก็ สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ ทำงานหรือเปล่า โอ้ยดูทางมันลื่นเลยครับ อืม ยังไม่ลั่นเลยครับ ไม่ทำงาน ไว้รุ่นพรุ่งนี้เช้าครับ หลังแรกแห้วครับ หลังที่สอง ทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ จะพอได้ตำน้ำพริกไหม ไม้ก็สวยนะครับ ทำงานหรือเปล่า กับเอียงๆครับ โอ้ โอ้ย เจอจนได้ครับโน่นครับ โอ้ตัวสวยเลยครับ <laughs> นึกว่าจะแห้วครับ โอ้ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับโอ้ หมานครับหมาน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  อืมตัวสวยเลยครับ ก้านคอเต็มๆเลย เดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อน นึกว่าอะไร เหยียบใส่เลย ตัวสวยแล้วครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ แล้วก็ดักไว้ใหม่ไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับนี่ครับตัวสวยเลยหมานครับหมาน แบบนี้เขายังชั่วครับ มาดูเมื่อไหร่ก็ได้ตัวแบบนี้ครับ ทำมาแล้วแห้วนี่โอ้ยไม่อยากมาครับ เพราะหนูหายากมากบาลุงเนตร <laughs> พอได้ตำน้ำพริกครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อไม่แห้วละคืนนี้ ลุ้นหลังที่สามครับหมานมาแต้มหนึ่งละ พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ไม่แห้วละ ทำงานหรือเปล่า โอ้ไม่ทำงานครับ เอาไว้รุ่งนี้เช้าครับ หลังสุดท้าย ทำงานหรือเปล่า อืม อยู่อย่างเก่า <laughs> ไม่ทำงานครับ ไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้าด้วยกันนะครับ ว่าจะหมานอีกหรือเปล่า คืนนี้ไม่แห้วแล้วครับ ครับ คืนนี้ได้แต้มหนึ่งครับ ตัวสวยเลย พอได้ตำน้ำพริกครับ ถือว่าไม่แห้ว นี่ครับหมานครับหมาน ดักกับฟ้าผ่าสี่หลังเองครับไม่แห้วครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้ว สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ลุงเน่ตื่นเช้าหน่อยตะวันยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวไปลุ้นยำหนูด้วยกันครับ ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าหลังจากเมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งครับไปลุ้นตอนเช้าครับว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหม ลุ้นหลังแรกด้วยกันครับ จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ตื่นเช้าแบบนี้ก็อากาศสดชื่นนะครับ ก็ยังชั่ว ทำงานไหม กลับยังอยู่เฉย โอ้ โอ้ เอาละครับกับฟ้าผ่าทำงานแล้วครับ โอ้โห มันหนูอะไรครับเนี่ย ตัวดำเลย ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ยก้านคอเต็มๆเลยครับหมานครับหมาน โอ้พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับแบบนี้ครับ เอาอีกแล้วกับฟ้าผ่า อืม เดี๋ยวลุ้นต่อครับลุ้นต่อ มาแล้วครับตัวนึงครับ ลุ้นหลังที่สองสิ จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าถือว่าไม่แห้วแล้วครับเช้านี้ หลังที่สองทำงานไหม อื โอ้ไม่ทำงานครับ ขี้ดำๆเลยครับเนี่ย ไม่ทำงาน หลังที่สองแห้วครับรุ่นหลังที่สาม หลังที่สามก็ไม่ติดครับ ไม่ทำงาน รุ่นหลังสุดท้ายครับ ยังไงก็ได้ตัวหนึ่งละถือว่าไม่แห้ว หลังสองหลังสามแห้วครับ หลังแรกหมาน หลังสุดท้ายทำงานหรือเปล่าโอ้ย โอ้ย กลับล้มครับกลับล้ม โอ้มีตัวครับมีตัวโอ้ยก้านคอเลยครับ ก้านคอเต็มๆเลย โอ้ ใหญ่ด้วยครับโอ้โห พอได้ตำน้ำพริกครับแบบนี้ครับหมานครับหมาน โอ้ใหญ่เหมือนกันครับ อืม แบบนี้ค่อยยังชั่ว เดี๋ยวนี่ตั้งกล้องก่อน โอ้โห ใหญ่เลยครับหมานเลย ก้านคอเต็มๆ ตัวอ้วนเลยครับ พอเด็ดตำน้ำพริกครับแบบนี้ครับ ดักกับดักสี่หลัง ก็ถือว่าหมานเลยครับไม่แห้ว เช้านี้ได้สองตัวครับ พอได้ตำน้ำพริก เนี่ยครับสาเหตุที่ลุงเนตร ดักกับดักน้อยแต่ก็ได้ตัวนะครับหมาน เพราะว่าหมายดักหนูไม่ค่อยมีครับ สรุปผลงานครับ ยามกลับเช้านี้ ไม่พลาดครับพอได้ตำน้ำพริกได้สองแต้ม สวยๆเลยครับ หลังจากเมื่อคืนได้แต้มหนึ่งครับ ถือว่าหมานเลย ช่วงนี้หมายดักหนูบ้านลุงเนตรหายากครับลุงเนตรเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปดักหนูบ่อยเพราะว่าหาหมายยากมากคลิปก่อนก็เดินหาหมายดักหนูเกือบเป็นวันเลยครับคลิปนี้ลุงเนตรมาหาดักหนูตามทางเดินหนูไม่ดักปากรูก็ได้ผลนะครับมันหมาน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก